กัดกัดอยู่ไหน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ้าครับรถสิบล้อเป็นเสียงมาโดครับ
วันนี้พี่กัดกับพ่ออยู่ในเกม Roblox นะครับ ทุกคนในด่านอะไรนะ Brookhaven หรือเปล่า
บุ๊คเฮเว่นแต่ว่าตอนนี้มีการ
Brookhaven เหรอ
บุ๊คเฮเว่นแต่ว่าตอนนี้มีการอัปเดตแล้ว
ตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับทุกคนมีรถสิบล้อขึ้นมาด้วยนะครับ ทุกคนแต่ก่อนไม่มีนะด่านนี้เอาโหไปเลยครับ ไปเลยเพื่อนภารกิจเราก็คือ ตามหาพี่ออกัสนะครับว่าอยู่ไหนกันแน่อ๋อเดี๋ยวพ่อเป็นบุคคลที่หนึ่งดีกว่านะมันมองชัดดีว่าพี่กัสอยู่ไหนกันแน่นะครับอ้าวเพื่อนขับรถเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวใช้รถไปก่อนนะ ต้องไปตามหาพี่ออกัสก่อนว่าพี่กัสอยู่ไหนพี่กัสอยู่ตรงไหนใบ้หน่อยสิ
ก็อยู่บนรถไงกำลังขับอยู่แหละ
รถที่เขียนว่าดอนี่เหรอ
ใช่
เอ้ารถพี่กัสนะครับทุกคนเขียนว่าดอด้วย คนละด่านแล้วพ่อเอ้ย รอพ่อด้วย เอ้าไปไหนแล้วล่ะ ขับไปไหนแล้วล่ะ โอ้ขับเร็วมากนะครับทุกคน เดี๋ยวพ่อแปลงร่างเป็นนี่ก่อนเอ้ยโอ้โหเท่ไหมวันนี้พ่อมาในชุดนี่ราชาอะไรไม่รู้มีปีกด้วยอันนี้พี่กัดแต่งให้นะครับ สงสัยไม่ทันหรอกอย่างนี้เราต้องใช้ยานพาหนะในการติดตามพี่กัดแล้วพ่อใช้เป็นเอ่อ อะไรดีอะทุกคน อืม เอาเป็นนี้ก็แล้วกันไอ้รถ ไอ้สเก็ตบอร์ดก็แล้วกันนะนี่ไป
มันจะเร็วเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าไม่เร็วหรอก โอ้ยรถชน รถชนฉันเลยสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดติดติดสเก็ตบอร์ดเอ้าออกไม่ได้เอ้า รถพยาบาลนะครับเมื่อกี้ชนพ่อ รถพิกัดเขียนว่าดอนะครับรถสิบล้อใหญ่ตามไปหากันดีกว่าทุกคน
ซึ่งตอนนี้
เจอหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บนรถ
เจอพิกัดอยู่ตรงไหน
ที่ก็อยู่บนรถ
รถไหนวะ
รถสิบล้อที่เขียนมาโดอ่ะ
รถสิบล้อที่เขียนว่าดอเหรอ
ใช่
โอ้จะหากันเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่กันหาไม่เจอแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อหาไปกันไม่เจอแล้วก็แล้วก็จะไปจ่ายเองพ่อ
เดี๋ยวที่จะเอ๋พ่อเจอหรือเปล่า พ่ออยู่ตรงสระว่ายน้ำ แล้วก็มาเรื่อยนะครับทุกคน
สายว่ายน้ำ
พอขึ้นมาข้างบนแล้วบ้านใครก็ไม่รู้นี่ ด่านนี้มันสามารถสร้างบ้านได้นะครับ ทุกคนนี่เรามาเลือกบ้านได้แล้วเราก็สามารถสร้างบ้านเราได้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้อ่าลองดูซิ เราเลือกแบบบ้านนะครับ มีแบบบ้านให้เลือกเอาแบบนี่ก็ทัดรักกันละกันโอเค ดึงดึง รอสักครู่นะครับแล้วบ้านเราก็จะมา นี่ไงครับทุกคน
ตรงนี้พ่อสร้างบ้านอยู่ตรงไหน
เอ่อพออธิบายยังไงดีเลยนี่นะครับ ทุกคนก็ยืนบ้านอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดูบ้านที่สำรวจหน่อยดิ บ้านเราเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนนี่ตู้เย็นมีห้องครัว มีองุ่น
พ่อฮะ พ่อครับพ่ออยู่บ้านไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อออกไปก่อน เดี๋ยวออกไปหาพี่กัดก่อนนะครับ ทุกคน เมืองนี้มันใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ทุกคนพ่อเล่นทีไรก็หลงทุกทีอะหลงทิศหลงทางตลอดเลย จึ๊บปึ๊บ พอลงมาที่เดิมแล้ว
นี่รู้สึกว่าเขียนดอ
ตรงจุดเกิดอะ ตรงสระว่ายน้ำอะ
เอ้า
แล้วพี่กัสอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงจุดเก่าที่พ่อสร้างบ้าน
เอา อะไรวะ นี่นะครับเฮ้ยมันมีเครื่องบินด้วยเหรอ
ไหน
นี่จอดอยู่บนหลังคานั่นไง
อืมอืมอันนี้มันจะ
เครื่องบินตำรวจ
มันมันมีมาตั้งนานแล้ว
เอาเครื่องบินตำรวจมีตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่
ก็จะเล่นคล้ายๆเป็นเมืองนะครับทุกคนมีสถานีตำรวจเราสามารถเลือกอาชีพได้นะครับว่าเราจะเป็นอะไรนะครับมาแล้วก็มีร้านขายไอศครีม
ตอนนี้ก็อยู่บ้านเก่าพ่อ
มีโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านเก่าพ่อ
ไอเทมนี้ก็พาหนะก็เลือกได้นะครับเลือกม้าก็ได้นี่เราขี่ม้าก็ได้นะครับทุกคนเอ้ยเชาะเท่ๆหน่อย เฮ้ยขึ้นยังไงล่ะโอ้ยกดตัวขึ้นนี้ มา อาโก ไอ อาโกให้คนละเกม กันบอกว่าอยู่ที่บ้านพ่อนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่จริงหรือเปล่านะครับอาโกเราสามารถตั้งชื่อชื่อม้าได้นะครับทุกคน พ่อไม่ตั้งหรอกเพราะว่านานๆมาเล่นทีนึง ไม่ได้มาบ่อยสำหรับเกมนี้นะครับมี airport ด้วยนะครับสนามบินมีนี่ เห็นนะฮะ มี item ในกระเป๋าให้เลือกนะครับเลือกได้เยอะแยะเลย แล้วก็เราสามารถแปลงร่างได้นี่ item ในกระเป๋านะครับแล้วก็นี่ครับ
บ้าฮะ บ้าฮะ
ครับ
บ้านมันก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านที่เขียนว่า A A S A
จะเจอหรือเปล่าวะ <laughs> เอเอตรงไหนเนาะ มา
A S A
นี่บ้านพ่อนะครับนี่ มันมีชื่ออยู่นะครับทุกคนนี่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 นะครับไป เมืองนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับทุกคนจริงๆมันมีสนามบอลแล้วก็มีอะไรนะอีกภูเขาใช่ไหมที่เราเคยไปสำรวจอะ
ใช่
แบบเนี้ย
ใช่
พ่อกับพี่เคยไปสำรวจหลายที่นะครับทุกคน มันจะมีมีเนี่ยเห็นไหมครับมีสระมีเรือยอชต์อย่างเงี้ยนะครับแล้วบนเขาก็จะมีหออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนเขาใช่ไหมพี่กัส
ใช่
แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ อะไรก็ไม่รู้
ความมีเป็นบ้านจรวด
นี่นะครับ เป็นพาหนะได้นะครับเราอยากเท่นะอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไหมก็เลือกได้นะครับเอาม้าไว้ก่อน
บ้าครับ
ปึ๊บ ครับลูก
บ้าครับดูบ้านเดียวกัน
อ่ะ
บ้าครับดูบ้านเดียวกัน
ก็เลือกเป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับนี่ ปึ๊บเออพี่กัสไอ้นี่ทำไมให้พ่อทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจวะ ใส่ปีกให้พ่อทำไมวะเนี่ย
เท่เท่
มอเตอร์ไซค์ก็สามารถอันนี้ได้นะครับทุกคนนี่ มีเสียงแตรมีอะไรให้นะครับ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่ออยู่ไหนอ่ะ
เลือกได้เดี๋ยวลองกดแตร
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ยขับยากอะเอาละ พ่อก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนสักทีเลยพี่กัส
ทำไมถึงพ่อไม่วาร์ปมาที่บ้านตัวเองอ่ะ
พี่กัสอยู่บ้านพ่อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนนะครับทุกคนไหนเราทำยังไงอะพี่กัสกลับไปที่บ้านทำไงอันนี้เหรอไม่ใช่นี่เลือกสีบ้านอ๋ออันนี้กล้องบ้านกล้องที่บ้านเหรอวาร์ปกลับบ้านทำไงพี่กัสพ่อลืมแล้วอ๋อกับสีเขียวหรือเปล่าโอเคมาละอ๋อสร้างแคมไม่ใช่เอากดออกเถอะออกไงเนี่ยอะไรเร็วอ่ะสเก็ตบอร์ดอ่ะปึ๊บ บางทีเราก็หลงนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคนหลงบ่อยอ่ะพ่อจำแผนที่ไม่ค่อยได้ขึ้นไปนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเมืองมันกว้างนะครับทุกคนเมืองกว้างมากเลยปึ๊บเราไม่ใช่เนี่ยแหละกลับไปบ้านทางไหนอะพี่กัสพ่องงแล้วนะกลับไปตรงไหนกดตรงไหน
ก็กดเข้าไปที่ลูกบ้านไง
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงไหน
อืมมันมีอีกที่
นี่เหรอข้างล่างนี่เหรอ
ใช่ ต่อไปแล้วก็ warp teleport ตรงนี้
อ๋อนี่ไงอ๋อวาร์ปได้แล้วพี่กัสอยู่ไหนล่ะ
บ้าแล้วดูว่าจะทำอะไรจับตู้เซฟของพ่อที่อยู่ข้างบนบ้าน
เอาแล้วพี่กัสอยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็อยู่ข้างบนบ้าน
บ้านพ่อเหรอมา
ใช่ใช่ก็อยู่ข้างบนบ้าน
มาแต่งเมื่อไหร่วะเนี่ยไหนขึ้นมาดูสิไหนโลอ๋อนี่ไงพี่กัสสวัสดีโอ้โหกว่าจะเจอกันโอ้ยแต่งตัวเหมือนกันอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยสิโอ้แต่งตัวเหมือนกันอีกโอ้โหเอาเอานายจะกินอะไรไหมเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวให้กินลงมาข้างล่างนี่ห้องครัวฉันเนี่ย
อะไร อันอะไรมีกับข้าวกินเหรอ
มีแอปเปิลไงนี่นายกินหรือเปล่านี่
นายแล้วรหัสนายเท่าไหร่อ่ะ
ฉัน รหัสอะไรอีกเอาเอา
นี่ไงรหัสตู้เซฟมีเท่าไหร่อ่ะ
ฉันมีตู้เซฟด้วยเหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอา
ได้ปล้นคุณอย่างปลอดภัยโอ้พี่เอากันมาอะไรเนี่ยปล้นปล้นเงินพ่อเหรออ๋อนี่นะทุกคน
ยินดีแล้วที่ให้ฉัน
ไปต่อ นายเอาเงินฉันไปหมดเลยเหรอโอ้นี่ห้องอาบน้ำนี่
ว่าฉันไม่รู้ว่ามีเงินหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนมามีคนมาคนนี้เขามาทำอะไรบ้านเราปล้นบ้านเราอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยโอ้รถสิบล้อมาใส่เลยนายเกินไปเดี๋ยวเราขึ้นรถนายดูสิมันรถนายมันหรูหราขนาดไหนโอ้โหทุกคนนี่มันรถหรือว่ามันเป็นเหมือนรถนักสืบเลยอะมีปืนด้วยอะโอ้โห โอ้สามารถหยิบได้ด้วยนะครับทุกคนปืนยิงได้ด้วย นี่ sniper อ๋อเป็นรถแบบคล้ายๆรถสืบราชการลับนะครับทุกคน เท่ดิอย่างเงี้ย เอาเพื่อนเอาแอปเปิลไปกินซะ จุ๊บมันเขียนว่าอะไร
ข้ามีนี่ มีระเบิด บ้าเป็นบ้าตอนนี้เราไปพ่นมาคนอื่นกัน
โอ้โหทุกคนมีนิวเคลียร์ด้วยนะครับพ่อเพิ่งเห็นเอ้ย
ไหน
นี่ไงข้างหน้านี่ไม่ใช่เหรอ
ตรงไหน
นี่ นี่ใหญ่ๆน้ำดำเนี่ยไอ้การ
ไม่ใช่จรวดเพี้ยเหรอ
เอาไปสร้างจรวดได้เหรอ
ใช่
เอาเราไปได้ไหมเนี่ย โอ้ทุกคนอัปเดตใหม่สนุกนุ้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะมีจรวดด้วยอ่ะทุกคนพ่อไม่รู้เนี่ย เฮ้ย
บ้าดูข้างหลังตัวเองก่อน
โอ้ ทุกคนเข้ามาเล่นได้นะครับด่านนี้โอ้
บ้าดูข้างหลังตัวเองก่อนล็อกเดียว
โหเอาประตูล็อกแล้วนะครับเข้าไม่ได้โอ้โหมีนิวเคลียร์นะครับทุกคน
ไปเราขึ้นไปบนจรวดกัน
เข้าทางไหนอะ
นี่ทางนี้ทางนี้
เข้าทางไหนพี่กัส
นี่
เดี๋ยวที่รอพ่อกันโอ้ยมืดแล้วเนี่ย มันมีเวลามืดด้วยนะครับทุกคนเกมนี้ มืดแล้วก็ตอนกลางวันแล้วก็ตอนเช้านะครับ แต่ก่อนพ่อกับข้ากับพี่กัสเล่นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคนอะไรนะคนจรจัดใช่ไหม คนจรจัดที่นอนอยู่ <laughs> กลางเต็นท์นอนอยู่ข้างถนนนะฮะไป ขึ้นมายังเนี่ย กดลิฟต์ไปดิ ไม่ได้ขึ้นเลยพี่กัส นี่นะครับทุกคนพี่กัสบอกว่าสามารถขึ้นไม่ได้นะครับแต่พ่อไม่เห็นขึ้นได้เลยว่ะ
พ่อตอนนี้ก็อยู่ข้างในจรวดแล้ว
เดี๋ยวรอพ่อก่อนขึ้นยังไงโอ้ขึ้นแล้วโอเค เดี๋ยวรอฉันด้วยรอฉันด้วยรอฉันด้วยฉันจะขึ้นไปในจรวดเหมือนกันไหม ทุกคนเดี๋ยวพ่อพาไปดูในจรวดว่าเป็นยังไง
มากดตรงนี้ มา
เอาเข้าไม่ได้
เขาได้
กดตรงไหน
กดตรงตรงที่มีเรืองแสง
ไม่ได้ มันจรวดใครจรวดมันหรือเปล่าอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค โอ้โห ห้องบัญชาการทุกคน มีไฟท้ายไฟส่องสว่างมี ตั้งชื่อได้ โหเท่ว่ะไปเลยไหมไปได้ไหม นี่ก็ตัดเครื่องยนต์ เอ้า ออกซิเจนร้อยเชื้อเพลิงร้อยเอาลงมาชั้นล่างล่างได้ด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย
ไหน
นี่ไง
ก็รู้อยู่
สามารถลงมาชั้นล่างได้นะครับอันนี้น่าจะเป็น ห้องที่เราเข้าไปนอนได้นะครับใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นแคปซูล นี่นะครับเผื่อยานอวกาศขึ้นไปเราจะได้อยู่ในแคปซูลนะครับทุกคน โอ้สนุกมาก คนมาเล่นกันได้นะครับทุกคน
คนยังมีอีก ยังมีอีก
ดีไม่ดีแล้วอาจจะไปที่อะไรนะพี่กัส ต่างดาวเหรอ น่าจะใช่นะ น่าจะไปที่ต่างดาวได้
โอ้ตอนนี้เปิดไอพ่นแล้ว พอตอนนี้เปิดไอพ่นแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้พี่ก็ขึ้นไม่ได้ด้วย
อ้าว จะไปหรือยังเนี่ย เชื้อเพลิงออกซิเจนเต็มนะครับนี่นี่ครับแล้วไปตรงไหนนะ ผู้ควบคุมยานอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ บริกัสเป็นอะไรวะเนี่ยกัสอยู่ไหน กัสอยู่ข้างล่างนะครับเอาเดี๋ยวพ่อลงมาดูหน่อยสิไหนล่ะ
นี่
เอาไหนอยู่ไหนเนี่ย ชั้นล่างอีกเหรอ
พี่กัส เดี๋ยวเอา
ลงมาชั้นล่างได้อีกนะครับทุกคน
มาขึ้นมาที่ห้องควบคุมกัน
ไป ชึบ
ห้องควบคุมอยู่ข้างบนสุด
ใช่ไง บันไดไปเนี่ยมา
มา
มา
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอามาเถอะมาเถอะ ขึ้นมาเถอะ ยานอวกาศจะเคลื่อนตัวแล้วไปได้จริงหรือเปล่าเนี่ย หึ เอามาได้ยังพี่กัส เอาพี่กัสไม่ยอมขึ้นมานะครับทุกคน โอ้โห คลิปนี้นานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
บ้านแล้วไปห้องควบคุมตรงไหนอ่ะ
ก็ขึ้นมานี่ไงก็มีบันไดขึ้นมาอยู่นี่ไง แล้วพี่กัสอยู่ไหน
ฝั่ง
เออ
ฝั่งนี้เหรอพ่อ
ครับลูก
อ๋อพี่กันไม่รู้ว่าเป็นฝั่งนั้น
อ๋อมีบันไดสองอันเหรอ
อ่าฝั่งนั้นนั่นมันห้องอาบน้ำ
เอา อ๋อมีห้องอาบน้ำด้วย ไป โอ้ใครมีเวลาก็มาเล่นนะครับด่านนี้อัปเดตใหม่ ล้ำมากอ่ะยานอวกาศให้ด้วยอ่ะ คุณจะได้เป็นเอ่อ เจ้าของยานอวกาศ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเข้ามาเล่นได้นะครับ สนุกมากเลยด่านนี้ สามารถเสกของต่างๆได้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายก่อนพี่กัส
บ๊ายบายครับทุกคน
บาย